อายุเด้ต้อง
อายุ 30 ขึ้นถึง 70
อายุ30ฮอด70เนาะ
โดย
ถือว่าอายุส่ำนี้ก็คือสามารถเอาได้เนาะ
โดย
โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่หรือ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงๆเนาะมื้อนี้อากาศก็ร้อนแหน่สักหน่อยมื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยกับทีมงานก็ได้เดินทางมาหาสาวโสด สาวโสดหน้าใหม่เนาะ แต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้สาวโสดผู้นี้เนาะที่ผ่านมาเพิ่นเคยมีครอบครัวมาหรือบ่อันนี้ทางสาวหล้าน้อยก็ยังตอบบ่ได้เนาะก็มีแต่ว่าสิชวน FC เบิดสุผู้สุคนเข้าไปโอ้ไปลมนำกันเพิ่นสิมีชื่อเสียงเรียงนามแนวใดเนาะก็เข้าไป สอบถามนำกันเนาะคันว่าผิดพลาดประการใดทางสาวหล้าน้อยก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนก็โอเคเนาะเข้าไปหาทางเพิ่นเลยสบายด
สบายสบายดี
เนาะสบายดีทางสาวโสดเราเนาะ
โดยเป็นหน้าใหม่เนาะมื้อนี้
โดย
อ่ะอันดับแรกก็ขออนุญาตถามชื่อเนาะมีชื่อว่าแนวใดเนาะ
ข้อยชื่อฮ่วม
ร่วมบ่
โดย
อ๋อ อายุจักปีแหละ
32 แล้ว
อายุ32ปี
โดย
อายุ32ปีนี่เคยแต่งงานมาแล้วบ่
เคยแต่งงานรอบหนึ่ง
เคยแต่งงานรอบหนึ่งโอ้แล้วคนเก่าเป็นแนวใดเลิกรากันบ่หรือว่าแนวใด
โดย ก็เลิกรากันแหละ
เลิกรากันโดนแล้วบ่
10 กว่าปีแล้วเดะ
ป๊า
โดย
แสดงว่าเอื้อยนี่ก็เป็นโสดมานี่ก็10กว่าปีแล้วนี่เนาะ บ่
บ่ มีครอบครัวใหม่อีก รอบสอง
อ๋อ ว่าง่ายคือเคยสร้างครอบครัวมานี่สองเทื่อแล้ว
โดย
คนที่สองเด้สิเป็นจั่งใด
คนที่สองเป็นคนกัมพูชาเดะ
คนกัมพูชา
โดย
คนกัมพูชานี่ไปรู้จักกันแนวใดบัดนี้
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อ๋อเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแล้วรู้จักกัน
โดยโดย
อยู่กับคนกัมพูชานี่จักปี
2 ปี แล้วปีที่สามแล้วก็มีลูกนำกัน
อ๋อแล้วเป็นจั่งใดคือว่าต้องแยกทางกันบัดนี้
แบบผิดเลวกันนี่แหละ ตบตีกัน แล้วก็ข้อยก็ขอแยกทาง ข้อยบ่ไหวข้อยก็หอบลูกมาจั่งซี้นะ
อ๋อ ถึงขั้นตบตีกันพู้นบ่
โดย
ทางฝ่ายชายบ่เป็นฝ่ายลงมือ
ฝ่ายชายนั่นแหละ ก็เรื่องเงินเรื่องคำนี่แหละ
ก็เลยเฮ็ดเหตุนี้ก็เลยต้องเฮ็ดให้มาเป็นสาวโสดทุกมื้อนี้
โดย
ก็มื้อนี้ก็มาเปิดใจใหม่ก็คืออยากสร้างครอบครัวอีกครั้งหนึ่งบ่
โดย
อ๋อ และสมมุติว่าสร้างครอบครัวอีกครั้งนี้นี่ทางเอื้อยร่วมนี่อยากคุยกับคนทางใดบ่บัดนี้นะ
คือเอาเป็นว่าแบบว่าบ่ว่าคนลาว คนบ้านเราเนาะ แล้วก็คนไทย
โดย
คนต่างชาตินี่คือว่าคุยได้เบิดเนาะ
คุยได้เบิดเนาะ
โดย
เอาง่ายๆก็คือบ่ว่าสิคนทางใดก็สามารถโอ้ลมนำได้เนาะ
โดย
และอายุเด้ต้อง
อายุ 30 ขึ้นถึง 70
อายุ30ฮอด70เนาะ
โดย
ถือว่าอายุส่ำนี้ก็คือสามารถเอาได้เนาะ
โดย
อ๋อ โอเคๆ
70 70เพิ่นก็เฒ่าเติบได้โอ้ลมนำได้บ่
ได้แหละ
อ
แบบว่า
อืม
ืม
คือแบบใจแบบว่าขอแต่ว่าคุยเข้าใจกัน เพิ่นรับอาชีพเป็นชีวิตเป็นจริงข้อยได้ ข้อยก็รับได้นะ
โดยโดย
คือคุยได้เนาะจุดนี้
โดย
ก็ว่าแบบที่ผ่านมามาอยู่นำกันแล้วเบิดร้ายตบตีกันนี่ คือสิบ่เอาอีกแล้วเนาะ
บ่เอาแหล้วเนาะ เล่นยาแบบเมาแอแอ่น
อ่า
แบบว่าเงินคำก็บ่มี
อืม
บ่เอาแหละ
โดยโดยโดย
อืม
เพราะว่าทางเอื้อยนี่ก็เคยประสบการณ์มานี่สองเทื่อแล้วเนาะ
โดย
ทางคน ขออนุญาตถามสองคนนี้มีนิสัยคือกันบ่
บ่แหละ บ่คือกันแหละ
คนแรกตีเอื้อยอยู่บ่
คนแรกนี่ก็บ่ตีเดะ คนแรกนี่บ่ตี แต่ว่าเล่นยานั่นแหละเล่นยากินเหล้าแล้วก็บ่เอาการเอางานนั่นแหละ
อ๋อ แต่ว่ามาคนกัมพูชานี่ตีเนาะ
มาคนกัมพูชาก็แบบผิดเลวกันก็ลงไม้ลงมือกัน แล้วก็
อ๋อ
ข้อยก็
โดย
หอบลูกมาขอแยกทางว่าต่างคนต่างไป
มี ทั้งเบิดลูกเอื้อยตอนนี้จักคน
สี่คน
สี่คนบ่
โดยกับคนกับกัมพูชาผู้หนึ่ง ผู้หญิง
ผู้ทำอิฐน่ะ
แล้วก็ ผัวเก่าสามคน
สามคนบ่
โดย
อ๋อ แต่ว่าปัจจุบันนี้ลูกอยู่นำเอื้อยเบิดบ่
อยู่นำข้อยเบิด
สี่คน
เลี้ยงลูกคนเดียวสี่คน
โดย
ป๊า เก่งอะดีเนาะเอื้อย
ลูกกกอายุเท่าใดแล้วลูกกก
10 กว่าแล้ว
ลูกกหาก็10กว่าเองบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่ได้เรียนแล้ว ออกทำแบบว่าบ่มีเงินส่งเสียก็บ่ได้เรียน ออกจากโรงเรียนก็ไปหารับจ้าง หาซื้อหั้นซื้อนี่พอได้มาเลี้ยงยายเลี้ยงแม่นั่นแหละ
อื
บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแหละ
ม
เอ้ย บ่ได้อันนะ บ่ได้เรียนหนังสงหนังสือแหละ
อืม มื้อนี้ก็เว้าเรื่องการเงินการคำเนาะเฮ็ดหยังก็
โดย
แต่ว่ามาเปิดใจรอบนี้ทางเอื้อยนี่จั่งใดในการโอ้ลมนี่ต้องใช้ระยะเวลาคุยกันนี่โดนหลายปานใดถึงแบบว่าความสร้างความสานี่นะ
อ๋อ ก็ประมาณเดือนนั่นแหละ
อยู่ในหลักเดือนต้นๆเนาะ
โดย ประมาณเดือนอยู่ที่ว่าเราคุยกันแบบใดนั่นนะ อาจสิ
โดย
ว่า
รุ่นใหญ่
บางทีก็บ่ฮอด
ความ มัน โดย ประมาณนั้นแหละ
บางทีก็อาจจะหลายกว่าหั้นเนาะ
โดย โดย
ก็คือแบบว่าขึ้นอยู่ระหว่าง
<chuckles>
คนสองคนคุยกันเนาะ
โดย โดย <chuckles>
คือในจุดนี้เรื่องการเปิดใจเนาะ
โดย
ตั้งแต่เลิกกับคนเก่ามาก็เป็นมื้อนี้มื้อแรกบ่ที่ออกมาเปิดคลิปนี่
โดย มื้อนี้มื้อแรก บ่เคยเปิดหยัง มื้อนี้เป็นมื้อแรก
เป็นจั่งใดมีหยังแบบ มีหยังเกาะจงใจแบบว่ามาเปิดใจออกช่องนี้
คือว่าเปิดใจออดช่องแบบว่าตั้งใจแบบว่าอยากสิมี
ไม่ได้จำกัดอายุ ไม่ได้จำกัดอายุ
จั่งใดแหละแบบว่าเปิดใจรับคนที่ว่ามารับแต่สภาพไอ้ที่ว่าข้อยได้เนาะอยากเปิดใจว่าอยาก
หนุ่มๆจีบได้นะ
ให้อยากมีครอบครัวแบบว่า ดูแลครอบครัวข้อยได้ว่าซั้นสา
อืมครับ
เนาะแบบว่าข้อยน่ะมันลำบาก <chuckles>
ก็คือ เข้ามาแล้วนี่แบบว่า ทางเอื้อยนี่เนาะครอบครัวนี่ฐานะแบบนี้เนาะ
โดย
มีพ่อมีแม่มีลูกแบบนั้นแบบนี้หั้นนะ
โดยก็ตอนนี้ข้อยแบบว่ารับบ่ได้ว่าเงินข้อยก็บ่มีอิหยังข้อยก็บ่มี
อ่า
ว่านั่นนะ
อืม แต่ก็พร้อมที่จะเริ่มต้นแบบว่าหาสร้างเนาะ
โดย
อืมอือๆ
ก็คือเรือนชานนี่อาศัยอยู่นำแม่บ่
อาศัยอยู่นำเอื้อย
อ๋อ
เป็นเอื้อยบ่
เอื้อยอ้ายโดย
เป็นเรือนเอื้อยเนาะ
พ่อแม่เพิ่นก็บ่มีเรือน
สิงหาคม
อันนั้นก็เพิ่นก็เรือนที่ว่าหลังใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นเรือนของอ้ายเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นเอื้อยก็ครอบครัวเพิ่นมาอาศัยอยู่นำเพิ่นแต่ว่าที่เรือนพ่อแม่ก็บ่มีอยู่ในเถียงนา
อืม
อื
อ๋
อยู่กับพ่อแม่เถียง
ม
อ
นาน้อยน้อยนั่นแหละข้อยบ่มีหยัง
โดย แล้วสมมุติว่าถ้ามีคนนี่เนาะแบบว่ามักรักเอื้อยอยากได้เอื้อยไปอยู่นำเอื้อยก็สิไปบ่
ที่รับชมและกดติดตามด้วยนะคะ
อันนี้บ่
โดย
ก็คุยกันก่อนแหละเนาะว่าจั่งใดจั่งใดหั้นนะ
แต่ว่าความเป็นจริงนี่เอื้อยนี่สามารถออกเรือนได้อยู่บ่
ที่รับชมและกดติดตามด้วยนะคะ
ออกเรือนบ่
โดย
แบบไปอยู่นำเพิ่นจั่งซี้บ่
แม่นๆๆ
ก็ไปไปมามาได้อยู่บาง
ไปมาๆได้อยู่แต่ว่าแบบไปอยู่ถาวรนี่บ่ได้บ่
อยู่ถาวรน่ะบ่ได้ดอกแบบพ่อแม่เดะลูกเดะจั่งซี้นะ
อื
ชม
ม แล้วราคาก็คือทางแม่เนาะ
โดย
แต่ว่าถ้ามีครอบครัวทางหนึ่งลูกนี่เพิ่นก็ต้องให้เอาไปนำอยู่แล้ว ทางแม่อายุจักปีแล้วแม่ของเอื้อยน่ะ
ชมชม
แม่เพิ่น60กว่าพ่อ70กว่าแล้ว
อ๋อ
แม่เพิ่นหูอื้อแล้วก็ หูหนวกตาก็บอดบ่แม่บ่ค่อยเห็นแม่ก็ดะ
หูหนวก สายตาบ่ดีตาบ่เห็นหุ่งเนาะ
โดย
ถ้าว่าบ่เห็นหุ่งก็คือว่าตอนเรามาเราก็ถามเพิ่นก็เว้าแบบบ่ค่อยได้ยินเนาะ
คนเมืองก่อนว่าคนไทยจะไปเอาบัตรเด้อ
บ่ค่อยได้ยินแหละ
อา
ต้องเว้าดังดังกับเพิ่น เพิ่นบ่ได้ยิน ถ้าเว้าแบบนี้เพิ่นบ่ได้ยินแหละ
อืม มันเกิดจากสาเหตุหยังอยู่บ่เหตุผลที่เป็นแนวนี้นะ
เออ บ่ เพิ่นเป็นเองเพิ่นได้แบบว่า
เป็นตามอายุบ่ หรือว่าแนวใด
เพิ่นว่าตั้งแต่ฉีดโควิดมานี่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเลยเพิ่นว่า
ฉีดยาวัคซีน
โดย
อ๋อเพิ่นแพ้วัคซีนมาจักเนาะ
ย้านแม่นอยู่แบบว่าเพิ่นก็หูอื้อแบบเพิ่นเป็นหลอยเวลาเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เป็นลมมาเลยแม่
อืม อืม
ถ้าตั้งโฆษณาได้จังไปเด้อ
ทางพ่อเดะซะ
พ่อน่ะก็เป็นแบบออดๆแอดๆเพิ่นก็ซื้อยากินเพิ่นก็มองเห็นพ่อน่ะได้ยินพ่อน่ะแต่แม่น่ะ
นี่นั่งบอกให้แล้วนะ
อืม
บ่ค่อยได้ยิน
บ่ค่อยได้ยินกับบ่เห็นหุ่งเนาะ
โดย
เห็นก็เห็นแบบพรางๆเนาะ
แม่นเห็นแบบพรางๆ
อืม แต่ทางเอื้อยนี่ก็แบบว่ามักผู้ชายนี่ มักคนแบบใดสำหรับตัวเอื้อย
แบบใดบ่
โดย
อันนี้ก็ขอเว้าเนาะบ่ได้ว่าติหน้าตาบ่ได้ติว่าเตี้ยต่ำอิหยังก็ มันอยู่ที่เราคุยกันเนาะ
เหมือนกัน
บ่ได้ตินะเรื่องเตี้ยเรื่องต่ำบ่ได้สำคัญเนาะ
สำคัญอ ยู่ที่นิสัย
อยู่ที่นิสัย
อืม
ไอ้เรื่องเตี้ยเรื่องดำเรื่องตุ้ยเนี่ยเขาก็บ่ติเนาะ <laughs> เรื่องอายุอิหยังก็บ่เคยบ่ติเนาะคือที่ข้อยว่าไป
อืม โดย โดยสำคัญก็คือจุดสำคัญก็คือนิสัยเนาะ นิสัยในการกระทำเนาะ
โดย โดยก็รับ
อืม
ครอบครัวได้มาสร้างมาสาหยังนี่น่ะดูแลครอบครัวข้อยได้หั้นนะแบบช่วยเหลือแม่รถ
โดย
ซื้อนั้น
อิหยังคือข้อยว่ารถข้อยก็บ่มีเรือนข้อยก็บ่มี อิหยังบ่มีหยังนำหมู่
อืมก็คือ ปัจจุบันตอนนี้ก็คือทางเอื้อยนี่บ่มีหยังเนาะตอนนี้อยู่
บ่มีหยังและข้าวก็ซื้อกิน
เอาง่ายก็คือแบบว่าเป็นผู้มาอาศัย
โดยอาศัยนำเอื้อยเพิ่น
อืม แต่ถ้าหากว่าหนุ่มคนใดเห็นคลิปนี้แล้วนี่บ่ติว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่จนเนาะ
โดย
หรือว่าทุกข์ยากนี่ รับได้อยากโอ้อยากลมนี่ก็ทางเอื้อยนี่ก็สามารถลมนำได้เนาะ
ลมนำได้
สำคัญคือตัวนี้เนาะ แต่ทางเอื้อยนี่ก็บ่คิดแบบว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังทางใดบ่
ยังบ่ได้คิดอยากอันนั้นอยู่เดะแต่ว่าข้อยก็คิดและอยากไปอยู่แต่ว่าลูกก็ ยังน้อยอยู่แม่ก็มองบ่ค่อยเห็นหั้นนะก็ยังบ่มีเงินไปรักสงรักษาเพิ่นก็คิดอยากไปอยู่คือกันนั่นแหละ อยากมารักสงรักษาเพิ่นเนาะ
โดยก็คือ ถ้าสมมุติว่าทางเอื้อยไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
บัดทางลูกเพิ่นยังน้อย
โดย
บัดทางพ่อทางแม่ของเอื้อยเพิ่นอายุก็หลายแม่เพิ่นก็บ
บ่มี่ไผเบิ่ง
ตาเพิ่นก็บ่ค่อยเห็นหุ่งเนาะ
โดย
อืม ซื้อข้าวซื้อน้ำเจ้าเฮ็ดนาอยู่บ่แต่ละปีนี่
บ่ได้เฮ็ดแหละ
มีนาเฮ็ดอยู่บ่
มีนาแต่บ่ได้เฮ็ดบ่มีผู้พาเฮ็ด
บ่มีผู้ชาย
โดย
ถ้าว่าพ่อเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ
อายุหลายแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ได้แม่ก็บ่เห็นหุ่ง
อืม โดยโดย ก็เลยเฮ็ดทุกมื้อนี้ต้องซื้อข้าวกินแม่นบ่
ซื้อข้าวกินซุมื้อนี้ซื้อข้าวแบบว่าบางทีแบบ
อืม
เงิน อ้ายเอื้อยเพิ่นหมุนบ่ทันเพิ่นโอนมาก็ไปยืมญาติพี่น้องเพิ่นแหล้วมากินก่อน แล้วก็
ตอนนี้อ้ายน้องเจ้าอยู่ไสตอนนี้
ญาติของพ่อนั่นแหละป้าลุงนั่นแหละเพิ่นเอามาให้กินก่อนจั่งซี้นะ
อ๋อ อ๋อๆๆๆเข้าใจเข้าใจแล้ว
ป้าลุง
โดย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 
<laughs>
<laughs> ก็คือเพิ่นเห็นเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะทางนี้ก็บ่มีเนาะ ก็ว่าเรื่องไร่เรื่องนาก็มีอยู่แต่ว่าขาดแต่ผู้พาเฮ็ดเนาะ
โดย
ก็คือถ้าว่ามีผู้ชายเนาะ
โดย โดย
ผู้ชายที่ว่าแบบยังแข็งแรงแบบว่า พาเฮ็ดพาหยังนี่แหละก็คือสิได้เฮ็ดอยู่นาก็เนาะ
โดย
แต่ว่าถ้าเฮ็ดนานี่ปีหนึ่งได้หลายปานใดข้าว
ได้บ่หลายแหละ20สอบ30สอบจั่งซี้น่ะอันนั้นจั่งซี้นาบ่หลาย
นาบ่หลายบ่หรือว่า อ๋อ
ได้บ่หลายซื้อข้าวกินทุกปีเดะแค่มันเฮ็ดก็ดะ บางทีก็ได้ช่วงเฮ็ดเองก็20สอบ30สอบก็ขายแหน่มาให้ขายแม่ซื้อยงซื้อยากินแหน่จั่งซี้นะ
อ๋อ
มันก็บ่พอกิน
คือว่าเนาะ คันเราหาเงินบ่ทันมันจำเป็นเนาะ
โดย
ก็คันมีข้าวก็คิดเห็นแต่ข้าวแหล้วเนาะ
โดย
ว่าแต่สัตว์เลี้ยงเอื้อยนี่บ่มีหยังบ่
สัตว์เลี้ยงก็แม่เพิ่นเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด
งัวหยังก็บ่มีบ่
งัวก็ของ อั่น อ้ายเพิ่นสองตัว
อ๋อ แต่ว่าของตัวเจ้าเองหรือว่าของแม่นี่บ่มี
บ่มี
บ่มีเนาะ
บ่มี ก็บ่มีหยัง
พอมีแต่ว่าเป็ดไก่ ไก่เนาะ
เป็ดไก่ของแม่เพิ่นคือกัน
<laughs>
<laughs> บ่มีหยังเลย
โดย ๆ
<laughs>
ข้าวนี่ซื้อสอบเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้บ่
โดย
บ่แม่น500,000กว่าแล้วบ่ เกือบ600,000แล้ว เดี๋ยวนี้หั้น สอบหนึ่งหั้น
อืม
ข้าวสารเดะ
กินข้าวสารบ่จักกิโล ฮอดบ่50กิโล
ประมาณ50 กิโลนี่แหละ
อืม
600,000บ่หรือจั่งใดล่ะ ประมาณนี้แหละ แม่เพิ่น
โดย ๆ
พ่อเพิ่นไปซื้อกับหลาน
อ๋อ
พ่อเพิ่นไปซื้อกับหลาน บางทีก็ไปซื้อเอาเทื่อละสอบ บางทีก็มาไว้ ถ้าบ่ทันก็ ถ้าบ่มีเงินอ้ายเพิ่นหมุนบ่ทันก็ไปเอานำญาติมากินก่อน
กู้ยืมบ่หรือว่าแนวใด
กู้ยืมเอาแหละ
แล้วก็หาแทนทีหลัง
โดย
อืม สอบหนึ่งนี่กินได้จักมื้อ
อาทิตย์ ประมาณอาทิตย์นี่แหละ
ประมาณอาทิตย์บ่
โดย
อ๋อ จักคนกิน
7 คน
7คน
โดย
อ๋อ เอาเนาะ อือ ถ้าว่าเอื้อยบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ ก็รายได้นี่มาจากไส
บ่มีแหละ มีแต่
บ่มีบ่
บ่มีแหละ ก็มีแต่ไปเก็บผักเก็บหยังแล้วก็หาหน่อไม้หน่อหยังก็ให้แม่เพิ่นไปขายกับหลาน ไปขายส่งให้แม่ค้าเพิ่นได้นิดนิดหน่อยหน่อยแหล้ว
ขายตามบ้านบ่ อืม
รายได้ข้อยก็บ่ได้หยังเลยแหล้วตอนนี้
โดย ๆ
ลูกยังน้อยอยู่
เด็กน้อยสิไปเฮ็ดงานทางไกลก็ยากเนาะ
โดย
ถ้าไปบัดบ่มีผู้ดูแลลูกบัดนี้
บ่มีรายได้ โดย
อืม ถือว่าครอบครัวทางเอื้อยนี่ก็ค่อนข้างว่าขาดเขินเนาะ ว่าง่ายก็ ถ้าหากว่าหนุ่มคนใดบ่รังเกียจหรือว่าสามารถรับได้เนาะ ทางเอื้อยนี่ก็พร้อมคบพร้อมคุยว่าซั้น พร้อมศึกษาเนาะ
โดย
ศึกษาเบิ่งใจกัน
โดย
ถ้าหากว่ามีอีกสักครั้งหนึ่งก็สิแบบใด แบบจัดงานแต่งอีกเทื่อบ่
โดย ถ้ามีก็สิจัดงานแต่งอีกรอบสอง
อืม
รุ่นใหญ่
โดย ๆ ๆ ก็คือคนเก่านี่แต่งงานแล้ว แต่ว่าคนที่สองนี่บ่ทันได้แต่ง
โดย บ่
สำหรับคนเก่านี่คนลาวคือกันนี่บ่
คนเก่าคนลาว
คนลาว แต่ว่าคนสองนี่
คนกัมพูชา
คนกัมพูชา
กัมพูชาเนาะแบบว่าเพิ่นก็เว้าไทยบ่เอื้อย
อืม
เพิ่นเว้าไทยแหละ
โอ้ไทย
โอ้
เพิ่นเว้าแต่ไทย
รู้จักกันญ้อนเฮ็ดงาน
โดย
อ๋อ คบหากับหนุ่มกัมพูชานี่ก็ ทางเอื้อยก็ได้ค่าสินสอดอยู่บ่
ไอ้ตอนนั้นเพิ่นก็ ให้ มา 10,000 เนี่ยตอนนั้นก็
10,000
โดยแต่ว่าก็บ่ได้จัดได้หยังก็บ่ได้จัดได้หยังดอก
อืม
เพิ่นให้มาก็พอดีโอนมาให้แม่เพิ่น ซื้อหั้นซื้อนี่มันบ่พอจั่งซี้นะ ตอนแรกว่าสิ
โดย
ว่าตอนแรกว่าโอนมาให้10,000เนี่ยว่าสิจัดหั้นจัดนี่บัดทีนี้มันบ่พอบัดขาดข้าวแม่ก็พ่อบ่สำบายแหน่ตอนนั้นก็เลยรักษาพ่อไปก็เลย
มันบ่พอเนาะ อืม โดย
แล้วทุกวันนี้หั้นน่ะ
อืมอือๆๆ
เงินหมื่นนั้นน่ะ
เข้าใจเนาะตัวนี้ แต่ สิขออนุญาตถามจั่งซี้เนาะถ้าหากว่ามีคนสนใจ ถ้าแบบว่าเพิ่นอยากรู้ค่าดองค่าสินสอดเอื้อยนี่บอกได้อยู่บ่ตอนนี้
อันนี้ก็ต้องถามพ่อแม่เพิ่นแหละอันนี้เนาะ
ถามพ่อแม่พ่อแม่เป็นคน
ง่ายๆเนาะแบบว่า เพิ่นก็บ่ได้มักยากปานใดดอกเนาะ <laughs> แบบแล้วแต่เราคุยกันนั่นน่ะเนาะอันนี้แต่ว่า
อืม <chuckles> โดย บางทีเนาะเอาง่ายๆก็คือทางแม่เพิ่น
โด ยอันนี้ก็ให้พ่อแม่เพิ่น
เฮ็ด บางทีถ้าเพิ่นเจอลูกเขยดีเพิ่นก็ค่าสินสอดนี่ก็เพิ่นก็อาจจะ
ยังเต็ม
บ่มีได้บ่
ฮ้องแบบ บ่เกินปานใดเนาะธรรมดาขอแต่ว่าคือว่าเนาะหลายคนแบบว่าเห็นลูกนี่
โดย
มีคู่ที่ดีเนาะ
โดย
ดูแลลูกสาวได้ทางแม่เพิ่นก็โอเคแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าเรื่องค่าสินสอดอยากรู้หยังก็
เน็ตจะเบิดหรือเปล่า
เปิดใจเข้ามาคุยกันแล้วก็ถาม
กดบ่
ทางแม่เนาะ
โดย
ถามเป็นการส่วนตัวเลย
โดย
ว่าเจ้านี่
กดเบิ่งเลยว่า
รับได้บ่หรือบ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะ
โดย
เพราะว่าของตัวนี้มันต้องมีอยู่แล้ว
ดอกจันหนึ่ง
แม่
บ่ว่าสิเป็นสาวแบบ
ดอกจัน 122
ขึ้นใหม่หรือว่าสาวแบบเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายมาก็ต้องมีอยู่แล้วค่าสินสอดเนาะ
สี่เหลี่ยม
โดย
ถ้าผู้ใดสนใจอยากรู้ก็สามารถทักมาคุยถามเป็นการส่วนตัวเนาะ อืม ก็บ่มีหยังหลายถ้ามาเปิดใจนี่ก็ทางติดต่อเจ้าก็มีครบทุกอย่างบ่
มี LINE ก็มี
LINE มีเฟซมีเนาะ
โดย
ก็สิได้แจกให้ว่าซั้นซะ
บ่ได้อะเฮ้ยบ่มีสัญญาณ มันเน็ตก็บ่ได้
การ
ของเฮาก็บ่มีอะไรอยู่
ลมการแช
เออ
เต็มได้บ่
ตการหยังนี่การเขียนกันได้เบิดบ่
ได้เบิด
ได้เบิดเนาะบ่ติดตัวนี้เนาะ
โดย บ่ติด
อ่า
ก็สิสะดวกหั้นแหละง่ายๆก็
มันขอโทษพูดเขาได้
คือบางคนนี่ก็อาจจะเขียนบ่ได้อ่านบ่เป็นก็มีหั้นนะ
อันนี้เขียนได้เบิดนะไทยก็ได้
ไทยก็ได้
ภาษาอังกฤษก็ได้
ภาษาอังกฤษก็ได้
ได้
โอ้บ่ธรรมดาเนาะ
อืม
ว่าแต่เอื้อยเรียนฮอดไสคือว่าเป็นฮอดภาษาอังกฤษ
พิมพ์ Google เด้
โอ้
โอ
พิมพ์ภาษา
้
ใช้ Google
ไทยมันจะขึ้นภาษาอังกฤษเด้
เพิ่นมีอาจารย์อั่นติดมือ
โดยโดย
<laughs>
<chuckles> ช่วยได้ทุกขั้นตอนหั้นนะ
Google อืม
อืมๆก็ง่ายเนาะแบบนี้ซี้เนาะ
โดยโดย
สะดวกตลอดบ่
แต่อ่านบ่ได้สะดวกตลอด
สะดวกตลอด
โดย
เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นแบบว่าว่างงานแหน่เนาะ
โดย
พู้นแหล้วถ้าต่อไปก็เกี่ยวข้าวพู้นแหล้วเนาะถ้าสิยุ่งก็
โดยพู้นแหละเกี่ยวข้าวเฮ็ดหยังแต่ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว
อืม โดยๆก็สิไปไสก็คือว่าละหาก็คือว่าเนาะเอื้อยว่าแหละอาหารหน่อไม้บ่
โดย
จิหล่อจิหยังก็เคยไปขุดอยู่บ่
ไปอยู่คือกัน
ไปอยู่บ่ได้พอได้ขายบ่หรือพอได้กิน
โอ้พอได้กิน
<chuckles> บ่
ไปไกลบ่ได้ ขุดแต่ใกล้ใกล้นี่แหละ
พอได้กินเองนี่แหละเนาะได้กว่า
โดย
ใครกว่าซื้อหมู่เนาะ
<laughs>
โอเคโอเคสำหรับมื้อนี้ก็เราก็มาเป็นมื้อแรกก็สิขอถามส่ำนี้ก่อน
ทาแป้งทาครีมให้ทรงผมเปื่อยหน่อยหนึ่ง
ก็เบิ่งไปอีกเนาะว่าหลังจากที่เปิดใจให้เพิ่นนี้ก็สิมีหนุ่มๆคนใด
เอาลงแล้วจบเลยเลย ก็มีเครื่องงามกว่าว่าแม่จะเบิ่งแต่เฮาเทื่อเขามาจีบเฮาเลยใช่
เข้ามาจีบบ่หรือว่าเข้ามาจับมาจองเนาะ ทางเอื้อยร่วมเนาะ
โดย
ก็เลยก็งามแท้ก็งามแต่ก็งามทำงามคือหมู่ก็สิบ่แต่งดอกผู้ให้ก็นะเท่าเราแต่งหน่อยหนึ่งเทื่อผู้บ่าวเขามาเบิ่งเบิ่งแต่คลิปเบิ่งเฮานำก็ตีเฮานำ
ถ้าผู้ใดมักฮักก็ทักเข้ามาได้โอ้ลมได้ลองศึกษากันเบิ่งก่อนเนาะ คันบ่ทักก็บ่รู้ว่าต่างคนต่างเป็นแนวใดเนาะ โอเคสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยสบายด
โดยสบายดีเด้อ
ี
ขอบคุณครับเมื่อแล้วก็สิไปตลาด
มึนแล้วอยู่ตอนนั้นก็มึนคือกัน
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวหล้าน้อยก็ได้เข้าไปโอบไปลมนำทางสาวฮ่วมเพิ่นเนาะอายุ32ปี
หาตัวเองเมื่อกี้
อันนี้ก็สิเป็นที่ว่าเถียงไร่เถียงนาที่ทางเอื้อยเพิ่นได้อาศัยอยู่กับทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เนาะแล้วก็ลูกสี่คน
ตั้งแต่มีมาแต่ละทาง
เออเด้อก็ถือว่าครอบครัวของเพิ่นก็เป็นอีกครอบครัวเนาะที่ว่าน่าเห็นใจที่ว่าหาเช้ากินค่ำเนาะ โดยก็ฝากถึงหนุ่มๆที่ว่ารับในตัวเอื้อยเพิ่นได้เนาะอยากโอ้อยากลมอยากศึกษาเบิ่งใจก็สามารถทักทายเข้ามาได้บ่ว่าสิเป็นเฟซ LINE ทางเอื้อยเพิ่นก็มีเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ทางสาวหล้าน้อยก็สิขอตัวกลับก่อนบัดนี้ไว้พ้อกันในคลิปหน้า <coughs> ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้
ให้ก็บ่ได้เป็นห่วงให้เพิ่น
อ